บ่ายๆอย่างนี้ มาชมขนุนครับ ต้นนี้ออกลูกสวยงามครับ กิ่ง แยกจากต้นใหญ่ กิ่งยังเล็กแต่ออกลูก ดก ช่อหนึ่งสองลูก กิ่งนี้มี3ลูกครับ ขนุนต้นนี้ ปลูกมาก็ร่วม20ปีครับ ออกลูกเคยออกเป็นร้อยลูกแต่ต้อง เจอกับ ลูกไม่โตเพราะไม่ได้ปิดทิ้ง ต้นเลยโทรมไปชั่วปีสองปีครับฝ่าจะฟื้น และต่อไปนี้ก็จะไม่เอาไว้ลูก มากครับนี่ครับเกือบโคนต้นเลย จะมีแมลงมาแทะ มาเจาะ เดี๋ยวต้องหาน้ำหมักยาสูบมาพ่นซะหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราก็จะหายไปเองเมื่อผลขนุนใหญ่ขึ้น กิ่ง หรือช่อ ก้านช่อนี้เขาจะใหญ่ขึ้นรับ กับน้ำหนักลูกที่ใหญ่ขึ้น อย่างอันนี้ก็จะเริ่มออกมาอีกครับตามหลังมาเรื่อยๆเพราะดินตรงนี้จะดีมากครับ ใบไม้ ใบขนุนเขาจะหล่นลงไปเป็น อาหาร ขนุนก็ปลูกไม่ยากนะครับ เรากินเราทิ้งไว้เขาก็ขึ้นมาอย่างนี้เขาก็ขึ้นมาเองแต่ไม่ได้เอาไปปลูก นี่ครับ แตก ยอด แตกกิ่งออกมาข้างๆก็จะเป็นผลแบบนี้ครับ เมื่อก่อนก็ยังเล็กๆแบบนี้ แต่เขาก็จะ ออกมาเยอะๆ หลังจากผ่านไปสัก ครึ่งเดือนเขาจะออกผลมาเอง นี่ก็มีอีกครับ นี่ครับ ก็ออกมาเรื่อยๆ จากต้นใหญ่ มีแอบอยู่ด้วยครับ มีแอบ มองไม่ค่อยเห็น เพราะแสงจะสะท้อนหน่อยครับ ขนุนปลูกไว้ ได้กินครับ ปลูกไม่ยากครับแต่ไม่ค่อยได้ปลูก เพราะกินไม่ทัน ไม่ได้ขายด้วยครับเอาปลูกไว้กินแค่ต้นสองต้นพอ ขนุนต้นนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยนะครับไม่ว่าเคมีหรือ อาจจะมีบ้างครับเคยลดน้ำหมัก จำพวกน้ำหมัก ฮอร์โมนไข่ ที่เป็นแบบชีวภาพ ทำเอง ไม่อันตรายครับ เอามาราดลดตามโคนต้น ให้เขาย่อยสลายพวกใบพืช ใบขนุนนี่แหละที่เราหล่นๆไม่ได้เอาไปไหนนะครับ อันนี้กิ่งเล็กออกยอดมาก็ไม่ติดครับเพราะว่าถึงติดมาก็รับน้ำหนักไม่ได้ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ